สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย สูตรแยกนอย4นอย วันที่ 19 เดือน 10 ปี 67 นะครับผม สูตรแยกนอยเมื่อวานนี้ เกือบเข้า3ฮานอยนะ ได้แค่2นอยเนาะพิเศษเฉพาะกิจ 6 7 4 3 1 เมื่อวานให้8กับ7ฟัน8นะฟันไม่ถูกเลย ฟัน8มา7จอ74ตรงๆนะครับผมเป็นตัวกัน หวยฮานอย VIP 5 8 7 8 5 เมื่อวานใน5กับ7ฟัน5จอ58 58 85เป็นตัวกัน87ก็เป็นตัวกันนะ เป็นตัวกันบนล่างเลย เมื่อวาน3ฮานอยให้5ให้7ให้0 5มารอบหนึ่ง7มา3รอบ0มารอบหนึ่ง มาหมดทั้ง3ตัวฮานอยปกติเสียดายเนาะ เสียดายเกือบเข้า3ฮานอยละ97208นะให้5กับ7 72ไม่มีมี71 73 74 72ไม่มีครับผมนะเข้าแค่ตัวเด่น เสียดายมาดูวันนี้กันต่อครับผมหวยฮานอยเฉพาะกิจวันนี้เด่น6กับ5นะครับ63 62 68 53 52 58ตัวกันนะครับ69 59 61 67ตัวฟันนะครับเป็นเลข6ตัวเน้นก็จะมีตัวเน้นนะครับผม63 62 68แล้วก็58นะจบไปแล้วครับผมสำหรับเฉพาะกิจ ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษนะครับวันนี้6กับ7 6กับ7 6 9 6 9เนาะ60 61 79 70 71กันไว้ด้วย กันไว้ด้วยครับผม62 72 64 63คงไม่มา74ตัวเดิม64 63นะ คงไม่ออกตัวเดิมเนาะ ฟัน6ฟัน6นะครับผม ตัวเน้น69 60 61 69 60 61แล้วก็70พิเศษนะ <coughs> หวยฮานอยพิเศษนะครับจบไปแล้วครับผม ต่อไปมาดูฮานอยที่3ฮานอยปกติครับผม ฮานอยปกติวันนี้ให้6กับ5ครับผม6กับ5 6 0 6 1 6 9 5 0 5 1 5 9เลข5นะครับผม เลข5นะไม่ใช่เลข6ตัวกันนะครับ64 54 63 53ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้น60 61 69 51ตัวฟันนะครับเป็นเลข6 <coughs> ตัวฟันนะครับเป็นเลข6นะครับผม3 3นอย4นอยวันนี้เนาะ3 4นอยนี่เน้นที่6นะครับวันนี้นะ ต่อไปก็จะเป็น VIP อ่ะนี่เลยครับผม6กับ7 6กับ7นะครับ60 63 64 70 73 74กันไว้ด้วย กันไว้ด้วย62 72 61ครับผมแล้วก็68 61 68 19 เดือน 10 67วันนี้ฟัน6อย่างที่บอกเลย6 4น้อย ฟัน6นะครับผม60 63 64 60 63 64 7 4 7อะไรดีเนาะ0กับ4เอา0มา70ดีกว่า อ่ะโอเค โอเคครับผมจบไปแล้วสำหรับสูตรแยกหน่อยวันนี้3ฮานอยครับผม3ฮานอยวันนี้มีเลข6เลข4เลข6เลข4แล้วก็เลข7นะครับผมนะ ลองดู3ฮานอยวันนี้จะมาไหม6 7 4สำหรับแนวทางจบไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ